ไปดูเรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกว่า เพราะว่าในสัปดาห์นี้หลายๆ คนก็บ่นคิดถึงนะฮะ หลังจากที่ว่างเว้นจากช่วงของฟีฟ่าเดย์เนี่ยมาประมาณต้อง2สัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์นี้กลับมาเตะกันเหมือนเดิมแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในวันเสาร์นี้เวลา 19:30 น.นะฮะมาอีกแล้วครับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะเรียกว่าว่างเว้นทีไรเนี่ยมาเตะเป็นคู่แรกเป็นประจำเจอกับแมนซิตี้เตะกันที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะไปดูความพร้อมของบอลคู่นี้กันก่อนนะครับในขณะในส่วนของแมนซิตี้เนี่ยเป๊ป
ค่ะ
กัวร์ดิโอล่านะครับต้องรอลุ้นสภาพร่างกายของลูกทีมหลังจากลูกทีมของตัวเองเนี่ยนะครับไปรับใช้ชาติมาก็หลายคน แต่ก็ได้ข่าวดีมาครับเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยหัวหอกตัวเก่งทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยครับก็หายเจ็บจากอาการเจ็บข้อเท้า ก็ได้รับการยืนยันจากสตาเลโซบาเคนนะครับกุนซือทีมชาตินอร์เวย์บอกว่าเฮ้ยไม่ได้อาการหนักหนาสาหัสเท่าไหร่สบายนะครับส่วนอีกรายหนึ่งก็คือแอนเดอร์ซอนนะครับนายทวารทีมชาติบราซิลที่ได้มีการถอนตัวออกไปนะครับเนื่องจากมีอาการเจ็บเท้าก็ได้ที่จะ comeback กลับมาเฝ้าเสาได้ เช่นเดียวกับโรดี้นะครับห้องเครื่องทีมชาติสเปนนะครับที่ลงสนามในช่วงของเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากมีอาการเจ็บเล็กน้อยนะครับนะฮะแต่ที่
ค่ะ
ไม่มีแน่ๆก็คือในรายของมาเตโอโควาซิชจอห์นสโตนที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงในรายของเควินเดอบรอยอันนี้เจ็บยาวเลยล่ะตีตัวยาวถึงนู่นนะปีใหม่นู่นเลยนะครับส่วนในรายของฮูเดนอัลวาเรสครับตัวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยก็อาจจะนั่งสำรองไปก่อนได้เหมือนกันนะครับ ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับนะฮะนอกเหนือจากในกลุ่มที่มีการบาดเจ็บแล้วเนี่ยนะครับทั้งเตียโก้แอนดี้โรเบอร์สันนะฮะที่มีการบาดเจ็บอยู่นะครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยได้ข่าวดีเพราะว่าในรายของเคอร์ติสโจนโจโกเมส โกนาเต้ก็พร้อมที่จะกลับมาลงสนามได้รวมไปถึงไรอันกราเฟนแบร์กที่มีการเจ็บเข่าก็ฟิตกลับมาลงสนามซ้อมได้แล้วนะครับส่วนตัวเจ็บอื่นๆตัวหลักทั้งหลายแหล่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของโซบอสไลโมซาร่าเควินดาวินนูนเยสเบอร์กิฟันไดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยก็กลับมาลงสนามได้ฝึกซ้อมได้ตามปกติก็ไม่มีอาการ
อืม
บาดเจ็บจากการไปรับใช้ชาติมานะครับก็รวมไปถึงในรายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาที่พ้นโทษแบนจากโทษใบเหลือง5 ใบก็กลับมาช่วยได้นะครับแต่ว่าในรายของลุยดีอาสเนี่ยอาจจะต้องหลีกทางให้เดียโกโชต้านะครับนะฮะเนื่องจากว่าโชต้านั้นดูว่ามีความฟิตมากกว่านั่นเองนะครับคู่นี้ต้องบอกว่า เจอกันทีไรเนี่ยสนุกทุกครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในหลังนะครับโดยเตะในถิ่นของแมนซิตี้เนี่ยนะครับซิตี้ถล่มไป 4-1 กระเจิงเลยครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมาเฉือนเอาคืนได้ใน1-0 เมื่อเดือนเมษายนนะครับก็สถิติเนี่ยน่าสนใจอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็น1ใน2ทีมบนลีกสูงสุดที่เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยยังยิงประตูไม่ได้
ค่ะ
นะครับผมนะก็อีกนิดนึงซิตี้เนี่ยมีผลงานชนะรวดในบ้านนะครับ23 นัดนะในทุกรายการก็ถือว่าผลงานในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็การพบกันนะฮะของกุนซือทั้งสองคนเนี่ยทั้งเป๊ป กัวร์ดิโอล่าแล้วก็เจอร์เกนคล็อปเนี่ยในพรีเมียร์ลีก14 ครั้งเป๊ปชนะไปถึง5นะฮะคล็อปชนะไป4นะครับผมนี่แหละเป็นอย่างนั้นนะครับมันมีประเด็นอยู่นิดนึงนะฮะในเรื่องของแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก่อนที่จะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์เนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยครับได้มีการส่งสารไปถึงบรรดาแฟนบอลของตัวเองนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องให้แฟนบอลของตัวเองเนี่ยประพฤติตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยนะฮะในการเข้าไปชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นะฮะเพราะว่าในเดิมทีแล้วเนี่ยนะฮะแมตช์ดังกล่าวเนี่ยมันจะเริ่มทำการแข่งขันเนี่ยในเวลา
อืม ครับ
17:30 น.ตามเวลาที่อังกฤษดูดก็คิดตามเวลาไทยก็เที่ยงคืนครึ่ง
ครับ
นะหลายๆคนบอกว่าดึกไปนะแต่ก็จำเป็นที่ต้องเลื่อนมาเตะกันเร็วครับในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับตาม
เออ
ค่ะ
เวลาไทยก็ทุ่มครึ่งนะหลายๆคนชอบนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับก็คือว่าไม่ยอมเห็นดีเห็นงามด้วยว่างั้นเนื่องจากว่าถ้าไปเตะเวลาเดิมเนี่ยก็เกรงว่าจะเกิดความไม่สงบของกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายมันจะตีกัน
เออ
อ่า
เออ
เนี่ยมันก็ต้องเลื่อนให้มาเตะเร็วขึ้นกว่าเดิม
นี่คือ เหตุผลที่มาเตะเร็วเนี่ยไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้กลั่นแกล้งลิเวอร์พูล
เออแต่แค่
<laughs> นะ
เรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยความที่มัน
เออ
นี่แหละ
เป็นแมตช์ใหญ่ด้วยมันต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลเยอะแล้ว
ใช่ เออ
อือหือ
ไหนจะเรื่องของการที่โฟลว์คนเดินทางด้วย
อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าแข่งดึกเนี่ยบางทีมันแข่งจบแล้วเดินทางกลับแบบจังหวัด
มันมืดไง
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยเออถูก
เออ
ใช่นะมันมืดแล้วมันดีการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันลำบาก
ไหม
มันยาก
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปตีกันซอกนู้นซอก
ค่ะ
ใช่
นี้นะมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับคือทางด้านของ Daily Mail เนี่ยฮะสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีเนี่ยก็ได้มีการตีข่าวในเกมนี้เหมือนกันนะครับก็บอกว่าทางเจ้าที่ของสโมสรทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ติดต่อประสานงานไปยังกลุ่มของทางแฟนบอลนะที่ถือบัตรเข้าชมเกมขันในนัดนี้ก็บอกว่าก็ขอความร่วมมือหน่อยละกันให้ควบคุมความประพฤติของ ทีมของตัวเองนะให้เรียบร้อยหน่อยว่าอย่างนั้นอย่าให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเลยเพราะว่าสาวกของหงแดงเนี่ยก็โดนตำหนิเหมือนกันเรื่องของการขว้างปาสิ่งของนะครับในขณะที่แฟนบอลของเรือใบสีฟ้าเนี่ยก็ถูกตำหนิเพราะว่าไปร้องเพลงล้อเลียนเนี่ยโศกนาฏกรรมฮิวโบโร่เนี่ยอย่างแบบว่า
ค่ะ
ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะนะครับซึ่งมันเป็นภาพออกมาที่ไม่ดีเลยอะว่า
อืม
อืม
อย่างนั้น
แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันมีผู้คนเสียชีวิตเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องเอามาล้อเลียนกัน
ก็นั่นน่ะสิ
คือผมมองว่าเรื่องนี้คุมยาก
อืม
<laughs> นะคือไม่ว่าจะเตะกันที่ไหนก็แล้วแต่นะมักจะมีการร้องเพลงลักษณะอย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง
เยาะเย้ยกันมา
เออ
ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับดังนั้นก็เลยทำให้การแข่งขันในนัดเนี่ยที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับทำให้การจัดสรรปันส่วนเรื่องของตั๋วเข้าชมการแข่งขันเนี่ยนะครับผู้มาเยือนนะฮะ
ค่ะ
อืม
อย่าหวังจะได้เยอะเลยนะเอาไปน้อยหน่อยนะครับจากข่าวที่ออกมาเนี่ยจากฤดูกาลที่แล้วนะ
ครับ
3,000 ใบ
ค่ะ
ลดลงมาเหลือ 2,400 ใบเท่านั้น
เอาจริงๆ 3,000 ใบนะก็ถือว่าน้อยแล้วนะถ้าเทียบกับสัดส่วนความจุของสนามเอติฮัดสเตเดียม
ก็ถือว่าน้อยนะ เออ
มันยังไม่หนำใจหั่นลงมาอีกเหลือ 2,400 โอ้โหเล่นเอาแฟนลิเวอร์พูลนี่โอ้โหบ่นอุบเลย
เออ ครับ
นะฮะตัวนี้มันก็น้อยอยู่แล้วแถมหายากกว่าเดิมอีกว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเพราะไอ้ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นหลายๆครั้งเนี่ยนะครับเขาก็มีการดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าการขว้างปาเนี่ยมันเกิดขึ้นลักษณะที่ว่าเขาเอาเหรียญไงเหรียญแบบรุ่นเหรียญเล็กๆเนี่ยยัดใส่ไปในลูกบอลพลาสติกหรือว่าไง
อืม
ครับ
เลยขว้างปาลงไปน่ะจากไอ้ที่บอลเบาๆมันกลายเป็นลูกบอลมันหนักไง
อ่า แล้วบางทีถ้ามันไปโดนศีรษะคนข้างหน้า
อืม
อือหือ
มันก็อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บได้เพราะอย่างที่พิชชี่ไปเมื่อต้นปีแต่นั้นพิชชี่ไปที่โอลด์ทราฟอร์ด
อืม
ฮะ
แล้วเป็นเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์
ครับ
แล้วโซนที่พิชชี่นั่งอ่ะอยู่ใกล้กับโซนทีมเยือน
อ่
เออ
ซึ่งนะตรงนั้นน่ะเป็นแฟนซิตี้แล้วเกมนั้นน่ะซิตี้ขึ้นนำก่อนแต่แมนยูยิง2ประตูแล้วสุดท้ายกลับมาชนะ
า อ่า
ครับ
แล้วก็โอ้โหเขาก็ร้องเพลงล้อกันสนุกอ่ะแต่พอสุดท้ายแล้วพอแมนยูชนะแล้วซิตี้แพ้แฟนซิตี้ก็มีเดือด
อืม อ่า
น้องที่ไปกับพิชชี่ถูกโยนลิปมันลงมานะ
อืม
ลิปมันที่เป็นกระป๋องกลมๆเหมือนลิปมัน
อ่า
กระป๋องสแตนเลสนะนึกออกไหมคะ
อ่าฮะ
ใหญ่ประมาณแบบใหญ่กว่าเหรียญ10อะที่มันหนาประมาณเซนหนึ่งอะแล้วถูก
อ่า
อืม
โยนลงมาโดนศีรษะแต่ว่าโชคดีที่แบบมันไม่ได้เจ็บเพราะมันโดนแบบเฉียนเฉียน
โอ้โ
อืม
แล้วน้องเขาก็ใส่หมวกด้วยไง
หเนี่ย
ครับ
นี่และถึงยังถือว่ายังโชคดีที่ว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ
ใช่ อันเนี้ยอย่างเอติฮัดสเตเดียมนี่ที่ให้แฟนบอลทีมเยือนเข้าไป 2,400 ที่นั่งใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
ความจุจริงๆของเอติฮัดอ่ะ 53,400 ที่นั่งนะคะถ้าเต็มความจุแต่แฟนบอลทีมเยือนได้ไป
เออ
2,400 ที่นั่งนั่นหมายความว่าถ้าแฟนบอลเข้าไปเต็มความจุเอติฮัดสเตเดียม
ฮะ
จะมี 51,000 คนที่เป็นแฟนเรือใบ
อ่า
และอีก 2,400 คนเป็นแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูล
เออ
นั่นนะสิแค่ขยิบมือเดียวเท่านั้นเองนะครับคือผมก็เข้าใจว่าทางซิตี้เนี่ยก็พยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นมานะฮะสิ่งหนึ่งก็คือจำกัดแฟนบอลทีมเยือนไม่ให้เข้ามามากจนเกินไปนะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะถูกใจบรรดากองเชียร์หรือเปล่ามันก็ไม่แน่เหมือนกันเนี่ยแต่เชื่อว่าคงจะไม่ถูกใจแน่ๆนะฮะก็มีหนังสือพิมพ์ลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์ประจำเมืองลิเวอร์พูลก็ได้มีการตีข่าวมาเหมือนกันว่า
เออ ครับ
The Citizen นะฮะนี่ก็เป็นฉายาของทางซิตี้นี่แหละนะครับมีน้ำใจเจียดบัตรดูบอลมาให้หงแดงเนี่ย 2,700 ใบจากความจุ 53,400 ที่นั่ง แหมเหมือน
เหมือนประชดอ่ะเออนะฮะ
ประชดประชันเปรียบ
เออเหมือนประชดนะฮะ
นั่นน่ะสิมันได้ชัดเจนเลยเนี่ย
แต่ เออนะฮะเดี๋ยวเลขสองไปเยือนแอนฟิลด์ก็น่าจะเอาคืนกันบ้างแหละนะ
มีสิท
กรณีแบบนี้เนี่ยนะ
ธิ์เลยล่ะ
แล้วอาจจะต้องดูผลการแข่งขันด้วยคือนะตอนนี้
เป็นไง
ดูผลโหวตนะคะผลโหวต200 กว่าโหวตที่โหวตเข้ามากับรายการสยามกีฬาเดลี่นะ
ลิเวอร์พูลแซงแล้วนะ
ฮะ
ลิเวอร์พูลชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้ลิเวอร์พูลชนะ 40% นะตอนนี้ 40% ล่าสุดสดๆร้อนตอนนี้
เออ
อ่าฮะ
ครับ
40% ลิเวอร์พูลชนะ 37% เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ แล้ว 2 ทีมนี้จะออกสกอร์เสมอ 23%
อ่า
นะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเนี่ย ผลโหวตแซงกันนะครับดัง
เอ้
ค่ะ
นั้นใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้อย่ายอมฮะเข้ามาโหวตหน่อยเข้ามาโหวต
ย เอาแล้วเอาแล้วเอา
นี่พิช
หน่อย
แล้ว
ชี่ไปดูในเว็บไซต์เมืองนอก
เออ
ว่าที่เขาแบบ วางแบบดูว่าคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงรวมถึงผลการแข่งขัน
ครับ
อ่าฮะ
เขาให้ผลนะ อันนี้พิชชี่ไม่ได้ให้นะ
เออ
อันนี้เว็บไซต์เมืองนอกให้นะ
ครับ
เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวดราม่านะ
อ่า
เออ
เว็บไซต์เมืองนอกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะลิเวอร์พูล3-2
เออนะเขาคือเขามองว่าน่าจะยิงกันดุเดือด
โอ้ นี่เว็บนอกนะเว็บนอกนะ
น่าจะยิงเยอะ
น่าจะยิงกันดุเดือดน่าจะยิงกันเยอะนะครับเพราะว่าเกมรับของทั้งคู่จะว่าไปแล้วในฤดูกาลนี้ก็ไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นัก
ค่ะ
นะครับยิ่งซิตี้มาเสียจอห์นสโตนด้วยเนี่ยเกมรับในแมตช์ที่เจอกับเชลซีก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติเนี่ย
อือหือ
มันก็มีอาการเหมือนกัน
อ่า
ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันเนี่ยมันก็มีผลเยอะนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
นะฟานไดก็อายุก็เยอะแล้วนะก็ไม่ได้คงกระพันเหมือนเดิมมาพูดง่ายๆ
อ่
ค่ะ
แต่ก็ยังมีชั้นมีเชิงอยู่
า ครับผม
ดังนั้นเนี่ยนะคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันอุตลุด
นะฮะ
เดี๋ยวรอดู
สามสามท่าน
เออ
สามคนฟันเลยไหม
พี่ชี่เชียร์เอาใช้คำว่าเชียร์แล้วกันขอฟันพี่ชี่
อ่าฮะ
อืม
เชียร์ให้เขาเสมอกัน
เชียร์ให้เสมออ่ะ
เพราะว่าถ้าเอางี้ในฐานะที่เราอ่ะไม่ใช่แฟนบอลทั้งคู่
ครับ
อ่าฮะ
และ จะบอกว่าแมนยูจะไปมีลุ้นแชมป์มันก็ยากแต่หนูอยากให้ออกมาเสมอนั่นหมายความว่าถ้าคู่นี้ออกมาเสมอจริงๆอ่ะการลุ้นจ่าฝูง
อ่าฮะ อือหือ
การลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้มันจะสนุก
อ่า
อืม
<laughs> พี่ชี่ออกเสมอเชียร์ต่อ
ครับ วิเคราะห์ ตามสภาพก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ตามสบาย
ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะก็น่าจะออกเสมอ นะครับลิเวอร์พูลชนะก็ยากหน่อยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็
อือหือ
กองหลังพอไม่มีโรเบิร์ตสันเนี่ยมันก็มีผลเยอะนะหลายเกมด้วยนะฮะและทีนี้เนี่ยนะครับหลายคนเขาให้จับตาดูแบ็คขวาของลิเวอร์พูลอย่างเทรนต์
อ่า
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ จะประกบเชเรมี่โดกูอยู่หรือเปล่า
อือหือ
เนี่ยนะเชเรมี่โดกูเนี่ยผลงานดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยแย่งตำแหน่งตัวจริงจากแจ็คกรีลิชได้ด้วย
อือหือ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะการเจอกันของคู่นี้ถ้าหากว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนเอาอยู่รับมือได้
อืม
นะครับลิเวอร์พูลเองก็มีโอกาสนะครับในการที่จะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับบ้านแต่ถ้าหากว่าเอาไม่อยู่ขึ้นมานะครับปล่อยให้ทางโดกูเนี่ยพาทัวร์จนหลุดเข้าไปถึงในพื้นที่อันตรายได้ขึ้นมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ฮะ
แล้วเราก็มีโอกาสที่แมนซิตี้จะชนะ นะผมมองแบบอย่างนี้แล้วกันถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะก็อาจจะเสมอ
อ๋อ
ค่ะ
คู่นี้สูสีกัน
ให้เสมอไป
คือเอาเป็นว่าซิตี้ไม่แพ้มุมมองของพี่ต่อพี่แบนนะคะ
ประมาณนั้น
พี่ฟันธงไปที่ซิตี้
อืม
สาเหตุก็คือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมาเล่นที่นี่แล้วมีผลงานไม่ค่อยที่จะดี นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ
อืม
ไงผมว่าความมั่นใจมากกว่านะครับยังเชื่อว่า ซิตี้เนี่ยสูสีจริงๆเรียกว่าคุณภาพของผู้เล่นมันสูสีอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าเล่นในบ้านของซิตี้เนี่ยซิตี้มันมักจะมีพลังแฝงขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
อืม
น่าจะเฉือนเอาชนะได้ 2-1 ครับ
อืม 2-1
แต่พี่ชี่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ซิตี้ได้เปรียบอะคือเรื่องของ squad ทีมที่ใหญ่กว่าลิเวอร์พูลแล้วยิ่งมันเป็นอย่างที่คุยกันว่าแข่งคู่แรกของวันเสาร์ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งอะไรนะแต่พอมันเป็นคู่แรกของวันเสาร์เนี่ยมันกลายเป็นว่าด้วยความที่ผู้เล่นของซิตี้มีให้เลือกสรรเยอะกว่า
ใช่ อืม ใช่
ความสดด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นซิตี้อาจจะได้เปรียบตรงนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของเสียงเชียร์เล่นในบ้านนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
อืม
ก็มีโอกาสนะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา